สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาทำโจทย์ข้อนี้ให้ดูกันนะครับ ก็คือโจทย์ได้บอกว่า ศูนย์ดูแลผู้ป่วยติดเตียงแห่งหนึ่งมีจำนวนผู้ป่วยเข้ามาใช้ศูนย์บริการแห่งนี้ทั้งหมด 120 คน และมี และเพศชายคิดเป็น40%ของ จำนวนผู้ป่วยทั้งหมดและอายุของผู้ป่วยจำแนกตามเพศ แสดงด้วยแผนภาพกล่องดังนี้ โจทย์เนี่ยก็ให้เรามานะครับก็คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตผู้ป่วยชายของผู้ป่วยชายเท่ากับ70ของผู้หญิงเนี่ยเท่ากับ55ปีครับ ก็คือเรามาดูกันข้อแรกนะครับกอไก่เนี่ยได้บอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของผู้ป่วย อายุของค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอายุผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ 62.5 ปีครับแล้วก็มาดูกันครับว่า จะ จริงหรือเปล่า นะ แล้วก็มาดูข้อ พิสูจน์ข้อแรกกันเลยครับโดย ก็คือเราอันดับแรกครับเราก็ต้องเราจะมาหา อายุผู้ป่วยของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก่อนนะครับโดย คิดจาก โจทย์ได้บอกอยู่แล้วครับว่า โดยจำนวนผู้ป่วยเพศชายคิดเป็น40%ก็คือ เราจะคิดเป็นจำนวนของชายออกมาได้โดย 40 หาร 100คูณจำนวนคนทั้งหมดเนี่ย120 คน นะครับ ก็จะออกมาได้เป็น 0 2 4 4 8อันนี้ครับเราก็จะได้จำนวนของ จำนวนผู้ป่วยชายนะครับต่อมาครับถ้าเราอยากได้จำนวนของจำนวนผู้ป่วยหญิงครับเราก็เอา120มาลบ48ครับ เราก็จะได้เป็น72ครับ ผู้ชายอันนี้ผู้หญิง คราวนี้ครับเราก็รู้แล้วว่าจำนวนผู้ป่วยชายกับหญิงเนี่ยมีเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็จะมาคำนวณครับจากค่าเฉลี่ย กระดาษทดนะครับ นี่ครับกระดาษเปล่าเช่นเคย แล้วก็จะ มาดูครับ เราก็จะหา อายุครับอายุค่าเฉลี่ยของอายุชายหาได้จาก วิธีนี้ครับเราก็จะ ใช้อายุของผู้ป่วยทั้งอายุผู้ป่วยชายทั้งหมดครับ หารด้วยจำนวน ของผู้ชายทั้งหมดครับ เท่ากับ70เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูครับ คือ ผมจะเขียน ย่อแบบนี้นะครับ ชายทั้งส่วนด้วย 70 ก็คือ จำนวนผู้ชายทั้งหมด ส่วน อายุผู้ชายทั้งหมดครับส่วนด้วยจำนวนผู้ชายทั้งหมดเท่ากับ70เพราะว่าอะไรมันถึงเป็น70ใช่ไหมครับเพราะว่า นี่ครับโจทย์ได้บอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ70เราจึงค่าตรงเนี้ยมันจึงเท่ากับ70ครับแล้วจากนั้นเราก็มาแทนค่าครับ ซึ่งเราต้องการหาอายุผู้ป่วยชายครับแล้วก็แทนค่าโดย ตรง ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย ตรงข้างล่างจะเป็น จำนวนอายุครับ ซึ่งโจทย์ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้หามาแล้วครับซึ่งก็ตรงนี้ครับ ก็คือ48ครับแล้วก็นำ48ไปแทน เราก็จะได้เป็นข้างล่างก็จะเป็น48ข้างบนก็ไม่มีอะไรก็ใส่เหมือนเดิมเพราะเราต้องการหาตัวนี้ครับ หลังจากนั้นครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ย้าย48ไปคูณ กับ70ก็จะเป็นแบบนี้ครับ70คูณ48อันนี้เราก็จะได้อายุผู้ชายครับ ส่วนถ้าเราอยากได้อายุผู้หญิงใช่ไหมครับเราก็คำนวณเหมือนเดิมครับ โดยผมจะแบ่งนะครับ ในแบบนี้ครับ ก็ เราก็จะคำนวณ โดย คิดเหมือนเดิมเลยครับก็คือแต่ อันนี้ขอแทนเป็น x แล้วกันครับเพื่อความไว ส่วนก็จะจากส่วน48ครับแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็น72ครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นของอายุของผู้หญิงนะครับข้างล่างก็เลยต้องเปลี่ยน เป็น72และ ตรงค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเขาได้ให้มาเท่ากับ55ครับ นี่ครับ นี่ ก็จะ ประมาณนี้ครับแล้วก็แค่ย้าย72ไปคูณ55ครับ ก็จะออกเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นครับ ผมจะ รวมเป็นรูปเดียวเลยครับก็คือ เราเนี่ยได้คิดอายุของทั้ง เราเนี่ยได้อายุ ผู้ป่วยทั้งผู้ป่วยชายและผู้หญิงใช่ไหมครับเราก็แค่นำอายุของคนผู้ชายแล้วก็ ผู้หญิงนะครับนำมาบวกกัน จริงๆจะคูณไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากเขียนแบบนี้ก่อนครับ ส่วนจำนวนก็ต้องเป็นส่วนก็จะเป็นส่วน 120 ครับ เพราะว่าส่วนในจำนวนทั้งหมดครับ เพราะว่าโจทย์เนี่ยถามครับว่าอายุของผู้ป่วยทั้งหมดเราก็เลยต้องใช้เป็น 120 ตามที่โจทย์ได้ให้มาครับ พอเราคำนวณออกมาได้ครับเรา ตรงก้อนในทั้งก้อนนะครับ ก้อนในทั้งก้อนครับแล้วก็จะคำนวณแล้วออกมาได้เป็น 61 ครับ ซึ่ง มันก็ คำนวณออกมาแล้วมันได้ 61 แต่ว่าค่าเฉลี่ยโจทย์เนี่ย ข้อกอได้บอกว่า ค่าเฉลี่ยของผู้ป่วยทั้งหมดเท่ากับอายุผู้ป่วยทั้งหมดเท่ากับ 62.5 ปีครับ แต่ว่า เราเนี่ยคำนวณออกมาได้ 61 ปีครับ ซึ่ง ไม่จริงครับ ก็ข้อนี้ก็ผิดครับ ส่วนมาพิจารณาข้อขอไข่บ้างครับว่าจริงหรือเปล่า ก็โดย โจทย์ขอไข่บอกว่า พิสัยระหว่างควอไทล์ของอายุผู้ป่วยเพศชายน้อยกว่าพิสัยระหว่างควอไทล์ ของอายุผู้ป่วยเพศหญิงครับ ก็ข้อนี้ครับจะมีเทคนิคในการสังเกตนะครับ โดย ก็คือให้เพื่อนๆครับสังเกตตรงกล่องครับ กล่อง ก็คือ จะเทคนิคจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ ถ้า เราให้เพื่อนๆสังเกตครับว่าขนาดของกล่องนะครับ ถ้า ขนาดของกล่อง ใหญ่กว่า ถ้าขนาดของกล่องใหญ่ครับ ค่าพิสัยเนี่ยจะมากกว่าครับ ซึ่ง เราจะเห็นว่ากล่องของผู้หญิงจะใหญ่กว่ากล่องของผู้ชายครับ เราจึงสามารถสรุปได้ว่า พิสัยของชายเนี่ยน้อยกว่าของ หญิงครับ ซึ่งก็ตรงกับข้อนี้ก็คือ พิสัยระหว่างพิสัยของผู้ป่วยเพศชายเนี่ยน้อยกว่าผู้ป่วยเพศหญิงครับ เพราะว่ากล่องมีขนาด เล็กหรือว่าแคบกว่าของผู้หญิงครับ ข้อนี้จึง จริงครับ ส่วนข้อคอควายครับ ก็คือผู้ป่วยที่มีอายุน้อยกว่า 65 ปี มีจำนวนไม่เกิน 50 คนครับ ก็มาดูเหมือนเดิมครับว่า จะจริงหรือเปล่า โดย คำนวณจากวิธีนี้ครับ ก็คือให้เพื่อนๆสังเกตครับ keyword ก็คือคำนี้ผู้ป่วยที่มีอายุ น้อยกว่า 65 ปีครับ ตรงนี้ครับ ก็คือเราก็จะ โฟกัสแค่ตั้งแต่เส้นนี้ครับเพราะว่า โจทย์บอกว่าตั้งแต่น้อยกว่า 65 ซึ่ง ขีดนี้ครับก็อยู่ระหว่าง 70 ถึง 60 กับ 70 ครับก็เส้นระหว่างก็น่าจะเป็น 75 ครับเอ้ย 65 ครับขออภัย หลังจากนั้นครับก็คือ ซึ่งแผนกล่องแบบนี้นะครับมันก็จะเป็น4ช่วงใช่ไหมครับ ก็คือส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็น 25 ครับส่วนที่2ก็จะเป็น 25 25 25 ครับซึ่งส่วนแรกเราไม่เอาครับเพราะว่า อันนี้คือเรากำลัง คำนวณเฉพาะของผู้หญิงก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่เอาส่วนแรกเพราะว่าเรา เอาโฟกัสแค่ตั้งแต่ 65 ลงมาครับ เราจึงยึดตั้งแต่ตรงนี้ครับลงมา ก็คืออันนี้ก็1ส่วนอันนี้ก็1ส่วนอันนี้ก็ส่วน1ส่วนครับก็กลายเป็น3ส่วนก็คือ 75% ครับ ก็จะได้เป็น ก็จะได้เป็น 75 ส่วนด้วย จำนวนผู้หญิงทั้งหมดก็คือ ก็คือ7ขออภัยครับก็คือ75ส่วน100คูณด้วย อายุของผู้หญิงครับก็คือที่เราหาได้จากตอนนั้นคือ72ครับ ซึ่งจะได้เป็นแบบนี้ครับ เราสามารถคำนวณออกมาเป็นเศษก้อนนี้ครับได้ทั้งก้อน ก็จะคำนวณออกมาเป็น54ครับ แบบนี้ครับ ซึ่งสังเกตได้เลยครับว่าที่อันนี้เราแค่คำนวณเฉพาะของ ผู้หญิงนะครับผู้หญิงเนี่ยมัน ได้54ครับแต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่า ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับรวมกันได้50คนแต่อันนี้แค่ของผู้หญิงก็เกินไป54แล้วครับ เราจึงสามารถสรุปได้ว่าข้อนี้ครับ ไม่จริงครับ สรุปแล้วนะครับข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อ2ครับ ข้อของใครถูกเพียงข้อเดียวครับ ก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับถ้า ตรงนี้มีประโยชน์ก็อยากจะหวังว่า ตรงนี้นะครับจะ มีประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ